สถานที่ราชการส่วนใหญ่สิสร้างอยู่ในที่ที่เคยมีประวัติศาสตร์เดะ บ้านเรือนคนทั่วไปไปสร้างนำบ่ได้ดอก โดยเฉพาะโรงเรียนนี่ มักสร้างอยู่ในวัดหรือบ่ซั้นก็ป่าช้า นางสาวกาญนี่ เลาเป็นครูบรรจุใหม่เดะ มาประจำอยู่โรงเรียนมัธยมอำเภอน้อยๆสุดเขตขอนแก่นพี้ล่ะ มาพร้อมกับรถกระบะคู่ใจของเพิ่นแหล้ว ขนของมาเต็มคันรถ ปกติแล้วนี่ครูบรรจุใหม่หรือว่าย้ายโรงเรียน เขาสิมีพ่อมีแม่บ่ซั้นก็พี่น้องเนาะ มาให้กำลังใจนำ แต่ว่าครูกาญเพิ่นบัดฉายเดี่ยวมาเลยเดะ แบบลูกทุ่งว่าซั้นเถาะ พิธีรีตองต้อนรับหยังก็บ่มีนำเขา พัดนี้ก็ได้พักอยู่บ้านพักครูเด้อบัดนี้ ร่วมกับครูผู้อื่นอีกสองคน มาบรรจุก่อนเพิ่น ชื่อครูป้อนกับครูน้ำแข็ง ครูผู้สาวสองคนนี่ก็ชวนเฮ็ดกับข้าวซุมื้อซุมื้อ เช้าแลง ส่วนตอนเที่ยงก็ไปซื้อกินอยู่โรงอาหาร บ้านพักครูนี่มันสิเป็นกึ่งไม้กึ่งปูนสองชั้นเดะ ข้างล่างก็สิเป็นปูน ข้างเทิงก็เป็นไม้เนาะ หลังบ่ค่อยใหญ่ดอก แยกเป็นห้องสามห้อง ครูกาญเพิ่นก็ได้ห้องนอนน้อยๆฝั่งทิศเหนือ มีหน้าต่างสี่บาน สองบานหนึ่งเปิดไปทางทิศเหนือพู้นแหล้ว เหลียวเห็นต้นจิกโกบักใหญ่อยู่ใกล้ๆหน้าต่างล่ะบ่ไกลกันปานใด อีกสองบานก็อยู่ทางทิศตะวันออก มีกกบักกะเดาแปะติดหน้าต่างเลยว่าซั่นเถาะ แม่เลาก็ให้ที่นอนปิกนิกมาอันหนึ่ง ปูกับพื้น ฮาวตากผ้าอันน้อยๆก็วางไว้ติดแก่ฝาฝั่งหนึ่ง มีโต๊ะรีดผ้า แล้วก็อุปกรณ์เครื่องใช้ส่วนตัวเพิ่นละบ่หลาย ตามประสาคนสมถะเนาะ บรรจุได้หว่างบ่พอเดือนปานใดดอก มื้อนี้งานผัดหลาย เพิ่นก็เลยเคลียร์งานให้แล้วเนาะ ความไฟแรงว่าซั่นเถาะ กลั้นใจจนแล้วพู้นละมืดตึ๊ดตื้อ เหลียวเบิ่งนาฬิกาทุ่มหนึ่งแล้ว พอดีก็มีครูป้อน เพิ่นนั่งเฮ็ดงานคือกัน พอเสร็จงานก็พากันชวนกันกลับแหล้ว ห้องพักครูนี่มันสิมีหลายชั้นหลายหม้องเดะ แต่ว่าของเพิ่นมันอยู่ชั้นสอง ก่อนสิกลับก็สิต้องปิดประตูหน้าต่างเดะ จังหวะที่เลากำลังปิดหน้าต่าง ได้ยินตั้งแต่เสียงดังตึ้ง ตึ้ง อยู่เทิงชั้นสาม มันเป็นห้องภาษาอังกฤษ ปกติครูภาษาอังกฤษเลาสิล็อกประตูห้องซุมื้อซุมื้อเดะ ครูกาญก็หันไปเหลียวเบิ่งหน้าครูป้อนแหล้ว ถ้าซอมว่าครูป้อนสิได้ยินคือเจ้าของบ่นะ แต่ว่าครูป้อนผัดหน้าตาเฉยๆ คือจั่งเลาบ่ได้ยินหยังนี่ล่ะ ครูกาญก็เลยบ่ว่าอิหยัง พอดับไฟก็ปิดประตูเนาะ ลงกุญแจกึกกัก จากนั้นเสียงดังตึ้ง มาแต่ชั้นสามอีกแล้ว ครูกาญก็หันไปเบิ่งหน้าครูป้อนอีก มีอะไรพี่ ครูป้อนถามงงๆได้เล่าก็ได้ เปล่าไม่มีอะไร ครูกาญเลาก็ตอบแบบบ่กล้าบอกอะนะ อาคารเรียนนี่ ชั้นสองชั้นสามนี่เขาสิบ่เปิดไฟเดะ เขาสิปิดไฟมืดเบิดเลย เหลียวบ่เห็นทางว่าซั่นเถาะ แต่ว่าข้างล่างชั้นหนึ่งเขาก็เปิดไฟไว้แหน่อยู่ ครูป้อนเลาก็ใช้โทรศัพท์เลาแหล้วแยงไฟฉายย่างนำทาง พอจังหวะที่ย่างผ่านห้องภาษาไทย มันสิอยู่ติดกับบันไดทางลงเดะ จู่ๆก็ได้ยินเสียงคือคนทุบโต๊ะนี่ล่ะ ดังปึ้ง แฮงแบบสะเทือนเลื่อนลั่นเลยล่ะ ครูกาญก็จับแขนเสื้อครูป้อนแหล้ว ครูป้อนหันมาเหลียวเบิ่งงงๆ บันไดก็มืดมืด ญ้อนประตูเหล็กม้วนภารโรงเพิ่นดึงลงแหม ปิดอาคารบ่ให้คนขึ้นลงว่าเถาะยามค่ำยามคืน แต่ว่าเพิ่นเห็นครูอยู่ เพิ่นก็แง้มไว้จักหน่อยพอให้ลอดออกมาได้นะ จังหวะก้มลอด หางตามันผัดไปเห็นตีนเด็กน้อยผู้ชายยืนอยู่เทิงบันได ว้าย ครูกาญเลาก็ฟ้าวลอดออกมาโลดแหล้ว เหยียบประตูปิดลงตึ้ง ครูกาญก็ฟ้าวจูงแขนครูป้อนย่างออกมา พอม่อมโตอาคาร ได้ยินตั้งแต่เสียงประตูเหล็กม้วน ดังกรึ้ง ครูกาญก็ฟ้าวจ้ำอ้าวออกมา กลับบ้านพักว่าซั่นเถาะ แต่ว่าทางย่างจากหน้าอาคารฮอดบ้านพักนี่มันก็มืดมืดเดะ ย่างอยู่ดีๆก็เบรกหัวตำกันล่ะไป มีงูน้อยตัวหนึ่งเลื้อยผ่านหน้าเพิ่นไป ญ้อนว่าโรงเรียนมันติดป่านะ พอย่างใกล้สิมาฮอดบ้านพัก ครูกาญก็เลยถามครูป้อนว่าได้ยินหยังบ่ ครูป้อนบัดตอบว่าบ่ได้ยินหยังจักอย่างว่าซั้น พอมื้อต่อมา เพิ่นก็มาเว้าให้ซุมครูผู้อื่นฟัง ครูผู้ชายผู้หนึ่งเลาผัดอยู่โดน เลารับผิดชอบอาคารสถานที่เนาะ เลาเคยมานอนเวรโรงเรียนดู๋ดู๋ เว้าให้ฟังว่า สมัยก่อนนี่หนักกว่านี้ว่าซั้น บ่ค่อยมีครูผู้ใดกล้ามานอนเวรดอก แต่ละคนก็สิจ้างเลาแหล้วมานอนแทน ช่วงแรกๆเลาก็ไปนอนอยู่ห้องภาษาไทย มันเป็นห้องประจำการของเลาเนาะ อยู่ชั้นสองติดกับบันไดพอดี พอตกดึก ก็ได้ยินตั้งแต่เสียงเด็กน้อยแล่นหยอกกันอยู่เทิงอาคาร หาลางเทื่อก็ได้ยินเสียงมันทุบโต๊ะเล่น เลานี่นอนบ่ได้เลยวันต่อไป โดยเฉพาะห้องคอมพิวเตอร์ มันอยู่ชั้นสาม เสียงมันเล่นแป้นพิมพ์คราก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 อยู่ แปสิพังว่าซั่นเถาะ เลาก็ย่างถือไฟฉายไปเบิ่งแหล้ว แต่ว่าผัดบ่เห็นหยัง ความที่ว่าเลาบ่ย้านผี จากนั้นก็กลับมานอนคือเก่า มันเป็นอยู่จั่งซี้ล่ะหลายคืนหลายคืน สุดท้ายเลาก็เลยลงมานอนอยู่ชั้นล่าง มันสิเป็นห้องธุรการนะ มีโซฟาให้นอนสบายกว่ากัน แต่ว่าผีเด็กน้อยสองตัวก็นำลงมาคือเก่า ดึงขาเลาเล่น เลาก็ตีนถีบให้ เสียงมันหัวเราะคิกคักคิกคัก ญ้อนแกล้งเลาได้นะ แต่ว่าเลาก็นอนเฉย สงสัยสิเบื่อ หลังๆเซากวนเลา พอคุยไปคุยมา ปรากฏว่าโรงเรียนนี่สร้างอยู่เทิงป่าช้าเก่า อาคารเรียนนี่ ตั้งอยู่ในโซนที่เขาฝังศพเด็กน้อยพอดี บ่แปลกดอก ที่สิเห็นผีเด็กน้อยแล่นไปแล่นมา หาลางเทื่อก็แวบหม้องหั้นแวบหม้องนี้ หาลางเทื่อเด็กน้อยนักเรียน มันเห็นผีหลอกเนาะ มันก็แล่นว่าซั่น เขาว่าตอนสร้างอาคารเรียนใหม่ๆ เขายังเอาศพคนมาเผาอยู่เดะ สมัยก่อนมันเป็นกองฟอนเนาะ เอาไม้ฟืนมาเทินเทินเทินกันแล้วก็เอาศพขึ้นวางก็เผาแม่นบ่ พอโรงเรียนเริ่มมีนักเรียนหลายขึ้น เพิ่นก็เซาเอามาเผา เพิ่นไปสร้างเมรุอยู่วัดแทน ดังนั้นการเผาแบบกองฟอนก็เลยเลิกนิยมไป แต่ว่าโดนๆก็เห็นมาเผาอยู่เดะเพิ่นว่าแต่สมัยเก่า ศพสุดท้ายของสุสานนี่ เป็นลูกชายฝาแฝดของไทบ้าน คลอดตายว่าซั่นเถาะ เอามาฝังนำกัน ใต้กกไม้ใหญ่หน้าอาคารพอดี ซุมื้อนี้กกไม้น่ะบ่ทันได้ถูกตัดอยู่ คาดว่าผีหลอกเด็กน้อยที่มันแล่นไปแล่นมาเทิงอาคาร เป็นบักฝาแฝดสองตัวนี่ล่ะเขาว่า ว้าย พอได้ยินว่าโรงเรียนเป็นป่าช้าเก่า ทุกหม้องที่ย่างไปนี่มีแต่หลุมฝังศพคนว่าซั่น เป็นตาหลับอย่างสำบายใจเนาะกูนี่ ครูกาญว่า มื้อนี้อากาศร้อนแต่เช้าวันเถาะ ครูกาญก็เปิดหน้าต่างถิ่มไว้แล้ว ให้ลมพัดเข้ามาเนาะ จากนั้นเราก็ไปเฮ็ดงาน มื้อนี้ต้องไปธุระในเมือง กลับบ้านดึก เกือบสิสี่ทุ่มว่าซั่นเถาะ ครูอีกสองคนเพิ่นก็นอนไปแล้ว มื้อนี้มันเป็นมื้อพระจันทร์เต็มดวง เหลียวไปทางใดก็แจ้งไปเบิด ครูกาญเพิ่นก็ไปไขประตูหลังบ้าน เป็นห้องครัวนะ บัดยามครูผู้ใดมาเดึกๆ เขาก็สิเอากุญแจไปคล้องไว้ข้างนอกกันบ่ ครูก็สิมีกุญแจเปิดเขา ส่วนประตูหน้าบ้านเขาก็สิลงกลอนข้างในเนาะ พอปิดประตูแล้ว เราก็ย่างขึ้นบันไดนั่นแหล้ว ไขห้องเจ้าของ ก้าวเข้าไป เอาสัมภาระวางไว้บองพื้น ล็อกกลอนประตู เราก็กางแขนขึ้นย้อนว่าบิดขี้คร้านนะ หันกลับมา สายตาเพิ่นไปเหลียวไปทางหน้าต่าง ข้างหน้าต่างมันสิมีกกจิกใหญ่แม่นบ่ มันสิมีงาใหญ่ๆเด้ออกมาเด้ เราเห็นผู้หญิงผู้หนึ่งนั่งย่อนขาอยู่งานั่นล่ะ ผู้หญิงผู้นั้นเล่าสิผมสั้นๆทรงนักเรียน ใส่กางเกงขาสั้นสีขาว กำลังเหลียวเบิ่งเล่าอยู่ ตาบ่ว่างเด้ เสียวสันหลังวาบโลดแล้วเล่า แต่ว่าก็เฮ็ดใจดีสู้เสือ ทำท่าว่าเจ้าของเดียวบ่เห็นหยังน่ะนะ ฮ้องขึ้นว่าโอ้ย อากาศมื้อนี้ดีแท้ดอ ว่าซั่น สายตาก็แนมไปทางกกจิกคือเก่าหั่นละ แต่ว่าทำท่าเฮ็ดว่ามันว่างเปล่าบ่เห็นหยัง จากนั้นก็ตัดสินใจย่างไปหน้าต่าง กะสิปิดวันเถาะ แต่ว่าหน้าต่างเพิ่นดันมีมุ้งลวด กับเหล็กดัดอีกชั้นหนึ่ง กว่าสิเปิดมุ้งลวดได้ แถมต้องเอื้อมมือไปจับบานหน้าต่างลอดเหล็กไปนะ ลมมันพัดพัดหน้าต่างไปติดกับผนังห้องด้านนอกพู้นแหล้ว ออกแฮงอยู่บักโดนเติบละไป แปสิเป็นลมว่าซั่นเถาะ มันบ่ได้มีบานเดียวพี่น้อง ยังเหลืออีกตั้งว่าสามบาน พอปิดบานที่สอง อีนางขาสั้นมันก็ยังจ้องเราคือเก่า เราก็กั้นใจปิดบานสอง ลงก่อน เฮ้ย ไข้แน่ เหลืออีกสองบานไปทางทิศตะวันออก บ่เห็นมันดอกว่าซั่น พอจังหวะเอื้อมมือไปดึงเอาบานหน้าต่าง สายตาเล่าบัดไปสะดุดเข้ากับอิหยังขาวๆจักอย่างอยู่เทิงกกบักกะเดา มันคือกางเกงขาสั้นอีนั่นแท้ ขามันซีดๆขาวๆกำลังแกว่งไปแกว่งมา มันนั่งอยู่เทิงงากระเดา โชคดีที่ใบกระเดามันหนาเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้เห็นตั้งแต่ขากับช่วงล่าง สองบานนี่บ่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเล่า ลงก่อนกึบกับ จากนั้นก็ลงมานั่งสั่นพับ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 แล้วอยู่หม้องนอน อิหยังวะ มื้อนี้วันนรกแตกบ่วะ เกือบไปแล้วกูนี่ ผู้การจม ปกติแล้ว บัดยามเห็น เราก็สิบ่ค่อยพ้อจ๊ะๆชนิดจ้องตากันแบบนี้ แต่นี่เล่นประสานตา เฮ้ แต่ว่าไปก็คือคนเลยเดะ หรือว่าสิมีผู้ใดมาแกล้งบ่วะ แต่ว่ามันแม่นเวลามาหาแกล้งกันบ่จั่งซี้ แล้วถ้าแกล้งกัน มันคือสิโดดมานั่งอยู่ง่ากะเดาได้ไวปานนี้บ่ ครูกาญคิด ว้าย บทสวดมนต์ต้องมาเลยมื้อนี้ เลาจำได้ว่า ตอนที่ครูป้อนเลามาบรรจุใหม่ๆ แม่กับพ่อครูป้อนมาส่งเดะ นอนค้างกับลูกสาวคืนหนึ่ง พอตื่นยามมื้อเช้า เลามาเว้าให้ฟังว่า เลาฝันเห็นผีทหารผู้หนึ่ง มายืนอยู่ข้างกกจิก เหลียวมาทางบ้านพักนี่ล่ะ จากนั้นผู้แม่เพิ่นก็เลยเก็บดอกไม้ไปไหว้ เอ่ยปากฝากฝังลูกสาวนะ ห่วย แม่ป้าอันนี้สิมาฝากแต่ฝังลูกสาวเจ้าของผู้เดียววะนี่แหม ครูอีกสองคนยืนหัวโดอยู่เนาะบ่ฝาก ครูกาญคิดในใจ ครูที่มาบรรจุโรงเรียนไกลๆแบบนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นครูต่างถิ่น หาลางคนมาแต่กาฬสินธุ์ก็มี ครูกาญเลาก็คือกัน ระยะทางจากโรงเรียนฮอดบ้านก็ร้อยกว่าโลเนาะ ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงละไป แถมเงินเดือนบ่จักบาท จ่ายค่างวดรถ ค่าชบคแล้วก็หนี้เงินกู้ จ่ายค่าส่วนตัวก็เบิดแล้ว หาลางเทื่อได้ขอเงินแม่ใช้ คันสิมาเที่ยวเติมน้ำมันรถตายคักๆ เลาก็เลยเป็นครูผู้เดียวบ่กลับบ้านนำเขา อย่างที่บอกว่าโรงเรียนมันอยู่ติดป่าเนาะ เลยออกไปแหน่ก็เป็นไร่อ้อยไทบ้าน สระน้ำบักใหญ่หนึ่งก็อยู่หลังโรงเรียน ครูผู้สาวอยู่บ้านพักผู้เดียว สิให้มาย่างเล่นอยู่ข้างล่างก็บ่คือเนาะ เลาก็ปิดประตูหน้าบ้านหลังบ้านเบิด จักสิเฮ็ดหยังแหล้ว ก็นอนเล่นอยู่เทิงห้อง อากาศเมืองไทยมันก็ร้อนจนตับสิแตกเนาะ แต่ว่าเลาผัดบ่มีพัดลมจักตัว ได้แต่นอนแผ่บั่นเถาะ เอาผ้าซุบน้ำเช็ดตัวว่าซั้น แต่ว่าพวมนอนอยู่ ก็ได้ยินเสียงห้องข้างๆ ฟังเบิ่งดีๆมันเป็นเสียงคือพัดลมกำลังเปิดอยู่นี่ล่ะ ปกติห้องนี้มันสิเป็นห้องบักใหญ่เดะ แต่ว่าญ้อนมีครูมาอยู่หลาย เขาก็เลยเอาไม้อัดมาตีกั้นเป็นห้องแยกไว้ ก็เลยเฮ็ดให้ได้ยินเสียงห้องข้างๆชัดเจน ครูน้ำแข็งเลากลับบ้านแล้วนี่หว่า แล้วผู้ใดเปิดพัดลมวะ แล้วถ้าเปิดแล้วบ่ปิดจักสองมื้อนี่ ไฟไหม้กันพอดี ครูกาญเลาก็คิดเป็นห่วงนะ เลยโทรหาครูน้ำแข็ง ปลายสายยืนยันว่าถอดเครื่องไฟฟ้าเบิดแล้ว บ่ได้เปิดอิหยังไว้ก่อนสิออกมาว่าซั้น เอ้า แล้วผู้ใดเปิดวะ เพิ่นสงสัยเด้บัดนี้ เอ๊ะหรือว่าสิเป็นอีขาสั่น เออสร้างมันเถอะวะ สงสัยมันสิฮ้อนให้มันเปิดโลด ครูกาญเลาคิด จักพักใหญ่ๆ ก็ได้ยินเสียงคือคนเอางาไม้แห้ง เคาะพื้นไม้กระดาน ดังป๊อก ป๊อก ป๊อก เคาะอยู่โดนจนว่าครูกาญเลารำคาญ แต่เลาก็บ่ได้คิดหยังดอก เลาว่าเป็นขี้เกียจก็เลยย่างลงบันไดมาเบิ่ง เสียงนั่นก็หายไป ส่องเบิ่งหม้องที่มันมีเสียงก็บ่เห็นหยัง ย่างกลับขึ้นไปเทิงห้อง นอนลงอีกจักพักหนึ่ง เสียงเก่าดังขึ้นอีกแล้ว มีอิหยังบ่วะ ย่างลงไปเบิ่ง เสียงก็เงียบไป ขึ้นไปนอนใหม่ ดังแบบเก่าอีกแล้ว ย่างลงมาเบิ่งอีก เสียงก็เซา เลาก็เลยโอ้ย ช่างมันเถาะ เอาแล้วแต่มึงอยากเคาะเถาะว่าซั่น เลาก็เลยนอนต่อ พอว่าจั่งซั้น เสียงก็หายไป สงสัยมันสิแกล้งบ่ได้ผลมันก็เลยเซา พอค่ำมา เลาก็ฟ้าวปิดประตูหน้าต่างแต่หัวค่ำเดะ แต่ว่ามันผัดมีเสียงกุกกุกกักกักอยู่ห้องเก็บของเหนือบันได มันสิอยู่ติดกับห้องเลาพอดี เสียงมันคือจั่งคนรื้อของรื้อกระดาษไปจั่งซั้นแหม ครูกาญก็เลยเปิดประตูออกมา ยืนอยู่หน้าพักประตูห้องที่มันอยู่ตรงข้ามกับบันไดพอดี คือถ้าย่างขึ้นบันไดมาก็สิพ้อห้องนี้อยู่ต่อหน้าพอดีพอดีนะ เป็นห้องน้อยๆ พอให้เก็บของได้ส่ำนั้นล่ะ ตั้งแต่มาอยู่นี่ยังบ่เคยเปิดห้องนี้จักเทื่อ คือยังจำได้ว่าครูผู้เพิ่นย้ายออกไปก่อน เลาเว้าฮอดห้องเก็บของนี่ว่า คันได้ยินเสียงอิหยังก็บ่ต้องไปสนใจมันเด้อ ปล่อยมันไว้นั่นล่ะ ว่าซั้น เอ๊ะ มีหยังบ่วะ เสียงกุกกุกกักกักดังอยู่เดะ เลาก็เดมือไปจับลูกบิด เสียงกุกกุกกักกักทรงเงียบว่ะ พอเลาบิดลูกบิด เปิดประตูพรวดเข้าไป กะว่าสิพ้อหนูจักโตนะ แต่ว่าก็บ่เห็นหยัง มีแต่โต๊ะคอมเก่าๆ ทีวีสมัยพระเจ้าหำ แล้วก็กล่องกระดาษเปล่าๆสองอันอยู่หั่น แล้วก็ฝุ่นนี่โอ้ย บักหลาย เหลียวเห็นแมงมุมตัวหนึ่งเกาะอยู่เทิงทีวี มึงแม่นบ่เฮ็ดเสียงกุกกักน่ารำคาญ เซาเฮ็ดเด้อบัดนี้ บู๊ย ชี้นิ้วด่าแมงมุม จากนั้นเลาก็ปิดประตู ย่างเข้าห้องเจ้าของ เตรียมเครื่องสิไปอาบน้ำ พอย่างลงบันไดมา ก็ได้ยินคือจั่งเสียงคนลาดโถส้วม มันสิเป็นแบบชักโครกนะ แต่ว่าบ่มีหม้องกดน้ำ ตักน้ำหาดเอา พอได้ยินจั่งซั้นครูกาญก็เลยฮ้องขึ้นว่า อาบน้ำแล้วแล้วก็บอกนำเด้อ ฮู้อยู่เดะว่าเจ้าของอยู่ผู้เดียว แต่ก็บ่อยากเฮ็ดให้บรรยากาศมันเป็นตาย้านเนาะ นั่งท่าอยู่บันไดนั่นแหล้ว คราวหนึ่งเสียงประตูห้องน้ำดังเอ๊ะ มันเป็นประตูพลาสติกเนาะ เอ้า เสร็จแล้วบ่ เลาก็เว้าหน้าตาเสยเด้ แล้วก็ย่างเข้าห้องน้ำไป ตอนอยู่ในห้องน้ำก็ได้ยินคือจั่งคนย่างขึ้นบันไดไปนี่ล่ะ มันเป็นบันไดไม้เนาะ มันลั่นเอียด เอียด เอียด ค่อยๆ พอเลาออกจากห้องน้ำ เลาก็เลยเว้าขึ้นลอยๆว่า สินอนแล้วเด้อ ห้ามกวนเด้อ บ่ซั้นแซงเด้ จากนั้นคืนนั้นก็บ่มีหยัง ตื่นมาอีกมื้อหนึ่ง เหตุการณ์ซ้ำๆแบบนี้ล่ะ เกิดขึ้นอีก มันสิเป็นอยู่จั่งซี้ตลอดเด้ บัดยามครูกาญเลาอยู่บ้านพักผู้เดียวนะ พยายามทำใจอยู่หลายเติบ แต่ว่าสุดท้ายเลาก็เลยเอาแมวน้อยตัวหนึ่งมาเลี้ยงเป็นหมู่ อย่างขี้ร้ายก็บ่ต้องอยู่บ้านผู้เดียวบั่นเถาะ ตอนใหม่ๆมีแมวน้อยตัวเดียวก็บ่เป็นได แต่ว่ามันผัดออกลูกเด้อบัดนี้สามตัว แถมมึนมึนแล่นทั่วบ้าน ครูผู้เพิ่นอยู่นำกันอีกสองคนเพิ่นก็ฮักแมวดีอยู่ดอก แต่ว่าห่าลางเที่ยก็เกรงใจเขาเนาะ บัดนี้ครูป้อนเพิ่นได้ย้ายกลับบ้านเด้บัดนี้ ก็เลยมีครูผู้ใหม่มาแทน แต่ว่าเลาไปเป็นซุมแพ้ขนสัตว์นั่นแหม ครูกาญก็เลยต้องหาบ้านแมวมาให้มัน เป็นบ้านไม้หลังใหญ่เติบบั่นเถาะ ขนใส่รถกระบะนี่เต็มท้ายรถพอดี เจ้าของเก่าเขาบ่เอาแล้ว เลยขอมาตั้งไว้ใกล้ๆบ้าน มันเป็นป่าเนาะ เอาที่นอนเอาผ้าห่มใส่ให้มันอย่างดีเดะ ที่แรกๆแมวก็ม่วนอยู่แล้วเข้าไปนอนข้างใน แล่นเข้าแล่นออกอยู่ซั้นแหล้ว แต่ว่าห่าลางเทื่อมันก็แล่นพลุดออก เฮ็ดหลังตั้งๆฟูๆนะ แต่ว่าลองคิดภาพ บ้านไม้หลังเคืองๆจักหน่อย ตั้งอยู่ชายป่า หลายคนมาเห็นบัดใดก็เสียวสันหลังวาบวาบ มื้อหนึ่งครูน้ำแข็งเว้าขึ้นว่า พี่เอาบ้านไม้มาแต่ไส เป็นตาย้านแท้ เหลียวเบิ่งคือจั่งศาลนี่ล่ะ เสียงเว้าเลาทรงสิสั่นๆเดะ เอ้อ มันเป็นศาลเก่าตั่ว เจ้าของเก่าเขาบ่รู้จักหม้องสิถิ้ม พี่ก็เลยขอมา คำตอบของครูกาญ ครูที่เหลือพากันหน้าลากันหมดนั่นแหล้ว ว้าย พี่เอาไปถิ้มหม้องอื่นบ่ได้ติ ก็ว่าอยู่ หนูก็เห็นผู้ชายยืนอยู่ข้างศาล ครูน้ำแข็งว่า ฮึ ผู้ชายอยู่ไส หน้าตาเป็นจั่งใด ครูกาญเลาก็สงสัย ก็ผู้ชายใส่ชุดขาวๆน่ะพี่ เอาไปถิ้มโลดเด้อเอาไปถิ้ม ครูน้ำแข็งก็ยืนกรานล่ะไป โหย คันเอาไปถิ้มแมวพี่สิอยู่จั่งใดเอา ครูกาญว่า ครูน้ำแข็งก็แย้งแหล้ว พี่บ่สังเกตติว่าแมวพี่มันบ่เข้าไปนอนในนั้นแล้วเดะ มันเอาแต่นอนอยู่เทิงโซฟาเก่าๆใต้ต้นผักกะเดานั่น พอได้ยินจั่งซั้นครูกาญก็คิดได้ เออ ว่าอยู่ พักหลังๆมานี่บ่เห็นมันย่างเข้าไปใกล้บ้านแมวเลย เหลียวเบิ่งบ้านหลังน้อยๆนั่น ยามกลางเว็นก็เป็นตาย้านอยู่แล้ว พอตกยามกลางคืนแฮ่งคัก มันเป็นป่าเนาะ บรรยากาศรอบๆมันก็สีมืดๆ ไฟหน้าบ้านสาดไป เห็นพอคุมุมคุมุมนี่ล่ะ พอตกยามมื้อแลง ครูก็พากันออกเงินกันซื้อตำบักหุ่งปลาเผามากินว่าเถาะ ปูสาดไว้ใต้ล่างเรือน ครูบ้านพักสองหลังสามหลังก็พากันมาซุมกันเด้บัดนี้ บ้านพักมื้อนี้ทรงสีคึกคักว่าซั้นเถาะ กินไปได้หว่างฮอดสองทุ่ม เสียงครูผู้หนึ่งเว้าขึ้น ผู้ใดนั่งอยู่โขดหินนั่นน่ะ เลาก็ชี้นิ้วไปเดะ มันสิมีโขดหินอยู่สองสามก้อน ตั้งอยู่ในป่านั่นล่ะ ถึงภารโรงเพิ่นสิถางออกรอบเบิดแล้ว เด็กน้อยนักเรียนก็มาช่วยกันถางแต่ว่ามันก็รกคือเก่า ไส ครูแต่ละคนก็เหลียวแนมมือเลาหั้นนะ เหลียวบ่เห็นหยังดอก แต่ว่าวงตำบักหุ่งแตกทันที ดีเด้อนี่บ่ซี้ไปใส่ศาลแมว ครูกาญเลาคิด มื้อหนึ่งเด็กน้อยนักเรียนนั่งโสกันบ่เรียนหนังสือ มีอิหยังกัน มาหาโสกันหยังนี่ ครูกาญเลาก็ท้วงเด็กน้อย ซุมหนูพ้อผีอยู่ห้องนาฏศิลป์ค่ะครู ซุมหนูไปซ้อมรำ พอย่างขึ้นไปฮอดชั้นสาม ได้ยินตั้งแต่เสียงดนตรี ที่แรกก็ว่ามันครูนาฏศิลป์เลาซ้อมรำท่าซุมหนู พอย่างไปฮอดห้อง เปิดประตูบ่มีไผจักคน เว้าพื้นแล้ว บัดยามมีงานโรงเรียน ซุมเด็กน้อยนางรำ มันสิมาแต่งตัวตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองแม่นบ่ มันพ้อประจำ พอฮอดมื้อกีฬาสีโรงเรียน ครูกาญเลาก็รับหน้าที่จ้างรถเครื่องเสียงมาหั้นเถาะ ส่วนเจ้าของก็เป็นโฆษกพร้อม พอเขาแต่งเคียงแต่งหยังเรียบร้อย แต่ว่าเปิดจั่งใดก็บ่ดังเครื่องเสียง จนกำนันกับกรรมการหมู่บ้านย่างมาถาม พากันจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางไปล่ะ ว่าซั่นเลาว่า หึ ต้องจูดนำบ่ค่ะ ครูการว่า ว้าย อยู่นี่บ่จูดบอกบ่ได้ดอก ต่อให้เอามาอีกเป็นสิบคัน จ้างให้เครื่องเสียงก็บ่ติด เทื่อก่อน จ้างหมอลำวงมา เครื่องดับ เฮ็ดจั่งใดก็บ่ติด พอจุดธูปเท่านั้นล่ะ ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติเลย ถ้าบ่เชื่อก็ลองเบิ่งแหม กำนันว่า ว่าแล้วครูการก็แล่นไปหาธูปมาจูดแล้ว จูดได้บ่ฮอดห้านาที เครื่องเสียงดังหึ่งหึ่งขึ้นเลยเนาะ มันก็แปลกอยู่เด้ พอบาดนี้ มื้อหนึ่งครูก็พากันออกเงินซื้อกับข้าวมากินยามมื้อแลง กินซุมกันหมดโรงเรียนนะ เฮ็ดกับข้าวอยู่ในห้องธุรการนี่แหล้ว มันมีครัวอยู่ข้างหลังเนาะ แล้วแล้วก็พากันขนถ้วยขนชามไปห้องประชุมใหญ่บั่นเถาะ ครูหลายนะ ช่วงจังหวะชุลมุนกันอยู่ อากาศข้างนอกก็มืดเบิดแล้วเด้ ครูการเพิ่นก็สังเกตเห็นผู้ชายกับผู้หญิงคู่หนึ่งย่างมาหน้าห้องพักครูชั้นหนึ่ง ผู้เมียนั่นย่างเข้ามาหา แต่ว่าผู้ผัวยืนอยู่หน้าอาคาร เสียงเว้าว่า ฉันขอข้าวกินจักหน่อยได้บ่จ้า เลาก็เฮ็ดท่าทางนอบน้อมเข้ามาถามเด้ ครูการก็เลยว่า โอ้โอ้ได้ค่ะได้ได้ แต่ว่าท่าจักหน่อยเด้อ ฉันขนถ้วยขนชามไปห้องประชุมก่อน เดี๋ยวกลับมา ท่าแป๊บเดียว แล้วก็ฟ้าวขนของไปห้องประชุมแล้วเลาก็แล่นกลับคืนมา แต่ว่าผัดบ่เห็นสองผัวเมียนั่นแล้ว ครูการก็เลยถามครูผู้ไปอยู่หั้นว่า พี่เห็นผู้ชายผู้หญิงสองคนมาอยู่หน้าห้องเมื่อกี้บ่ อยู่ไสผู้หญิงผู้ชายไสว่าซั่น เอ้า กะที่เขามาขอข้าวนั่นเด้ ครูอายก็เห็นคือกันเด้ล่ะเมื่อกี้ ครูการหันไปหาครูอายแล้วถือของอยู่นะ เออ แม่นอยู่ค่ะ เมื่อกี้มีสองคนผัวเมียมายืนอยู่นี่ล่ะ เลาว่า แต่ว่าครูผู้อื่นผัดบ่เห็นหยัง จากนั้นก็บ่ได้ใส่ใจดอกว่า พากันกินข้าวกินน้ำกันปกตินี่ล่ะ พอดีเสียงหมามันผัดหอนขึ้น หมาโรงเรียนนะ ผัดมีครูผู้ชายผู้หนึ่งเลาก็ย่างกลับมาแต่ห้องน้ำ เลาก็เลยถามขึ้นว่า พี่น้องผู้ใดมาหานั่น ยืนอยู่หน้าอาคาร ถามก็บ่ตอบ เลาว่า ครูการก็หันไปถาม ใส่เสื้อสีเขียวแม่นบ่จ้า เออ อยู่หน้าห้องธุรการนั่น ครูการก็เลยฟ้าวย่างไปเบิ่ง แต่ว่าก็บ่พ้อไผ ย่างหาจนฮอดหน้าเสาธง มืดๆนั่นแหม ก็บ่พ้อคน พอย่างกลับคืนมา สายตาเลาผัดเหลียวขึ้นไปเบิ่งชั้นสอง เห็นแต่ผู้ชายผมสั้นๆ ใส่ชุดสีดำ ยืนอยู่เลาะระเบียง เหลียวลงมา ผู้ใดวะ ขึ้นไปได้จั่งใด ภารโรงคือล็อกทางขึ้นหมดแล้ว ครูการเลาคิด พอเว้าให้กันฟัง ครูทุกคนก็เลยลงความเห็นว่า น่าจะเป็นผีเจ้าที่ละ คือสิอยากได้ส่วนบุญซั้นเถาะ พอมีโอกาส ผอ.เพิ่นก็พาเฮ็ดบุญโรงเรียน นิมนต์พระมาสวดมนต์ ใส่บาตรซะแล้ว ตั้งแต่นั้นก็บ่ค่อยมีคนเห็นผีปานใด